สวมให้เขาแต่ว่าเขาในสวมกอดน้องเฝ้าเกิดฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาบ่ว่าสิไปหา คนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหากุหลาบละเด้อพอแล้วฮักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเวมาหลอกให้พักแล้วน้องมาโดนเทหัวใจสิเพ ถ้ามันบ่คุ้มรอกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจึงใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วความรักไปหาวิมานดงดินใด จากนี้จะไม่ขอเอาหัวใจไปผูกไว้ตรงข้อตีนใครยอดเขาความรักที่คนไขว่คว้าใครอยากจะปีนก็ปีนไป ความรักทุกความสุขความเศร้าใครจะไม่พบช้ำอยู่ในสิ่งใด
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจึงใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบจือ
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็ลูกค้าถามมานะครับ4x4นะครับในชุดออกงานนะครับแล้วก็เบสโครงหล่อด้วยนะครับพี่จุ๊บจัดให้ผมหน่อยนะครับราคาที่เห็นพี่จุ๊บจับ 70,000 80,000 90,000นะผมไม่ถึงนะงบไม่ถึงวันนี้มาเอาใจให้แล้วนะครับสำหรับ 4x4 เบสโครงหล่อนะ แต่กลางยังเป็นโครงปั๊มอยู่นะครับผมก็ต้องเอาตามงบลูกค้าแล้วกันชุดนี้ 60,000 กว่านะเราให้ จัดโปรไปเพียง 59,000 บาทโอ้โหเป็นไงเดี๋ยวมาดูรายละเอียดว่า 59,000 บาทได้อะไรไปบ้างนะครับสำหรับที่เห็นอยู่เลยเนี่ยเบสแน่นอน4ใบเบสตัวนี้เป็นตัวใหม่ของเราเราทำตอบโจทย์มาให้สำหรับทุกทีมันจะกระแทกข้างมันจะข้างมันจะนอนมันจะเตี้ยมันไม่สวยเราเลยทำมาเป็นกระแทกล่าง เราใช้ตู้สูตรกระแทกแล้วกันแต่เราจะล่างจะบนแล้วแหละเราจะเลือกแล้วกันตัวนี้ก็จะสูง80กว้าง60ลึก60นะครับผมจะเป็นกระแทกล่างนะตัวนี้จะเป็นไม้อัดแท้20 มิลนะครับดอก 1,200 วัตต์ ดอกโค้งล่อเหมือนกันนะฮะแต่ตู้เราลดสเปคลงไปก็คือลดไม่ต้องใส่ขอบเหล็กนะครับมีหูยกเหล็กให้ด้วยนะครับมีตะแกรงนะครับมีโลโก้สีระเบิดช่ำๆแบบนี้ ตู้เบส 1,200 วัตต์4ใบ นะฮะในงบนี้นะผมให้ลูกค้าเลือกสูตรตู้ได้ด้วย BV Turbo นะ เลือกตู้ได้นะใน 59,000 บาทเนี่ยนะครับ มาดูเสียงกลาง12 นิ้วกันบ้าง12 นิ้วเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ นี่ครับเป็นงานมีหูยกนะครับผม ตู้จะเป็นทรงคางหมูแบบนี้นะครับ มีเพจ Speakon นะครับ stom ไม่เรียบร้อย ตู้กลางจะเป็น 500 วัตต์นะครับ แหลมจรวด 500 วัตต์ แล้วก็มี network นะครับ นี่ตู้กลางจะเป็น 12 นิ้วนะครับ 4 ใบ นะครับผม แล้วก็เราจะทำไงให้มันประหยัดงบที่สุด เราก็ต้องมาจบที่ 4 Channel นะ 4 Channel เราก็ไม่ได้ใช้ตัวธรรมดาให้นะ เราใช้ตัว นี่ครับ1,800เทอร์โบนะครับ Channel ละ1,800 วัตต์นะครับ ก็ Channel 1ก็ขับ กลาง 2 เบส 2 กลาง 2 เบส 2 นะ เราก็จะไล่ step ไปแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเท่ากับ 8 ดอกนะ เบส 2 กลาง 2 นะครับ เบสอีก 2 กลางอีก 2 นะครับ ก็จะจบแล้วมันจะถูกกว่าด้วย เพราะว่าถ้าเราใช้ power 2 ตัวเนี่ย ต้นทุนก็จะสูงขึ้นไปอีก ก็จะจัดให้ไม่อยู่ในงบอีกนะครับ cross ทำหน้าที่แยกกลางแหลม สเตอริโอแน่นอนนะครับ ซ้ายขวา เบสซ้าย กลางซ้าย เบสขวา กลางขวานะครับผม แล้วก็ไมค์ลอย แล้วก็ปลั๊กไฟ แล้วก็ mix แล้วก็ rack นะครับผม แล้วก็สายลำโพงพร้อมใช้งานนะครับผม อีก 15 เมตรนะครับผม ประมาณนี้เลย 59,000 บาทนะ ปกติ 60,000 กว่า 60,000 เท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้ผมคิดคร่าวๆแล้ว คิดแยกๆกันนะ 60,000 กว่า แต่เนี้ย ผมให้แค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้เลยสำหรับงานตัวนี้ ก็ถือว่าสวยนะ ตู้ถ้าไม่ชอบทรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็น BB Turbo ได้ ในงบ 59,000 เราก็จัดให้ได้นะครับ วันนี้ก็ลูกค้าขอเป็นกระแทกมาเราก็จัดให้ นี่ครับ นุ่มลึกลอยแน่นอน เพราะว่าดอกเบสเราโค้งหล่อแล้วก็ power เราแรงแน่นอนนะครับผม หรือ ลูกค้าอยากได้ตู้ตัวเต็ม ก็จะเป็นเทอร์โบ แบบนี้จะเป็นตะแกรงปั๊ม ขอบเหล็ก หูยกเหล็ก 2 อัน แบบนี้จะแพงกว่านะครับผม แล้วก็กลางตัวนี้จะเป็น 15 นิ้วโครงหล่อด้วยนะครับ ถ้าจะเอาเป็นชุดพรีเมียมแบบนี้ก็ได้ เครื่องปรุงเซตนู้นก็จะจบอยู่ เท่าไหร่อ่ะ 69,000 ป่ะ ไม่แน่ใจเราต้องมาคำนวณนะ ประมาณนั้นนะ ประมาณ69นะ ประมาณ 69 นะ ถ้าประมาณนั้นเพิ่มตู้เบสผู้กลางประมาณ 69,000 แต่ถ้าใครมีงบ ไม่อยากได้4คูณ4อยากได้2คูณ2ก็จะเป็นชุดนี้2คูณ2ชุดนี้ 45,000 บาท เป็นพรีเมียมนะ cross ปลั๊กไฟไมค์ลอย mix จะเป็นชุดเดียวกับชุดนั้นเลย เปลี่ยนแค่ power 2 ตัวนะ ก็คือ 600 กับ 1,200 600 กับ 1,200 นะครับ แยกซ้ายขวา แต่ตู้จะเป็นพรีเมียมชุดนี้ 45,000 45,000 นะครับผม หรือลูกค้าบอกว่า ผมมาตู้ตัวนี้ได้ไหม เอา rack ตัวนี้ได้ไหม ก็จะถูกลงนะ ก็อาจจะอยู่ประมาณ 40,000 แล้วค่อยมาดูรับชมเอาแล้วกัน อันนี้จะเป็นพรีเมียมเลย ดอกโครงหล่อนะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว ให้ดูด้วย เดี๋ยวมีเวลาว่างๆนะ ชุดนี้ 45,000 2คูณ2แต่คือตู้จัดเต็ม ส่วนตัวนี้จัดตามงบ 59,000 ก็แตกต่างจาก 45,000 59,000 แตกต่างกันหมื่นกว่าบาท จาก 45,000 เพิ่มอีกหมื่นกว่าบาท ได้ 59,000 ได้ชุดนี้ แต่ชุดนี้จะ4คูณ4ราคายังไม่รวมส่งนะครับ อยากได้ แจ้งมาเลยว่าสนใจชุด 4x4 59,000 ก็จะรู้เลยว่าเป็นชุดนี้ แล้วตู้ลูกค้าอยากได้เทอร์โบ BV แต่ต้องเป็นงานประกอบนะจะไม่ใช่งานขอบเหล็กแบบนั้นนะ ถ้างานขอบเหล็กแบบนั้นก็จะแพงขึ้น หรือใครอยากจะได้ผมก็จัดให้ นะครับผมประมาณนี้เลย สวยๆ หรือใครอยากจะอัพอะไรก็ได้นะ จะอัพมักไกลอัพปลั๊กไฟอัพไมลอย หรือว่าจะอัพ mix หรือว่าจะอัพตู้กลางให้เป็น 15 เราทำให้ได้หมดนะครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงก่อน ฟังเสียงไมค์คร่าวๆก่อน เช็ค
เช็คเช็คทดสอบ
เอา หวานเลยหวานเจี๊ยบเลยนะครับเอฟเฟกมีเอฟเฟกนะ mix 5ช่องไมค์นะครับ1ช่องเปิดเพลง
Check two check one ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ 1 2 3 4 ผมก็ประมาณนี้ทำให้ตามงบลูกค้านะครับ4คูณ4 59,000 บาท ได้ตู้กลางสวยๆด้วย
ถามว่ามันจัดได้ถูกกว่านี้ไหมมันสามารถจัดได้ถูกกว่านี้นะลูกค้าแต่มันก็ต้องลดตอนนี้โครงเบสจะเป็นโครงปั๊มแล้วกลางจะไม่ใส่ตะแกรงปั๊มแล้วมันก็จะถูกลงไปอีกแต่ว่า น้ำเสียงแล้วก็ความสวยมันจะไม่ได้แต่ผมจัดเซตนี้ผมว่า 59,000 กำลังสวยได้เบสโครงหล่อ นะกลางยังไม่โครงหล่อไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าได้กลางสวยแล้วก็เลือกเอานะครับผมเลยลูกค้าบอกกลางผมเอาเป็นตะแกรงธรรมดาก็ได้ไม่ต้องปั๊มแต่ผมเปลี่ยนเป็นโครงหล่อได้ไหม ก็ได้นะในงบเดิมเอากลางโครงหล่อความสวยไม่เอาเอาเป็นตะแกรงแบบนี้พอ ก็ได้นะครับ 59,000 อัพกลางเป็นโครงหล่อนะผมยังไงก็ติดต่อเข้ามาหรือใครอยากจะได้ 45,000 เดี๋ยว 45,000 ฟังท้ายคลิปแล้วกัน ก็ power ตัวเดียวก็จะประหยัดกว่านะครับผมหรือว่าจะมีงบอยากจัดแบบไหนลองกลับมาเข้ามาติดตามร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมดูนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวฟังชุดนี้อีกรอบ
สุดท้ายอ้ายหมดหวังแล้ว อะไร คืนมา ทำตาเราแค่ตามยานที่จะส่งสัญญาณใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังพ้นฝันเราวันสบตาอยากให้เธอวันคืนกลับมาสาวนางแบบก็มาเร รอ อารอบว่าไงจ้ารอบนี้ กุบหน้าใส่หวานอายเจ้าบอกมันบอกน้ำตาเริ่มถึงก่อนน้องเขาอยากมาอยู่ใส่แต่อายคือหอดอายอายอยากเห็นผู้บอกเจ้าจะเป็น อายอยาก น้องทำไม ว่าเดือนว่าพ่อสองว่าเดือนรอพ่อสอง คุยได้อายคนนั้น ก็มาคนไหนก็ยังไม่ต่อ
ประมาณนี้นะครับ 59,000 บาทรับเองหน้าร้านนะครับหรือว่าจะให้จัดส่งนะพื้นที่ใกล้ๆก็ลองโทรเข้ามานะครับว่า จะส่งกันแบบไหนนะครับจะไปทางได้ไหมไปทางได้ต้องมีค่ามัดจำค่าขนส่งกันนะครับหรือว่าจะมารับเองก็ได้หรือว่าอยู่ใกล้ๆลองโทรเข้ามาแล้วกันเราจะได้คำนวณค่าขนส่งให้นะครับผมตู้เบสเปลี่ยนได้นะครับผมด้านหลังก็เป็นสเปคคอน นี่ครับทุกอย่างเป็นแบรนด์เราหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาชมชุด 45,000 นะครับ 45,000 ในชุด 45,000 ถ้าจะลดสเปคตู้เป็นแบบนี้ก็ได้นะก็จะเหลือ 40,000 บาทก็ได้เบรกโครงหล่อกลางโครงปั๊มนะครับก็จะลดสเปคไปก็จะเหลือ 40,000 บาทนั่นเองนะผมก็เนี่ยครับมีปลั๊กไฟไมลอยเหมือนเดิมนะเพิ่มเป็นกลาง15โครงหล่อเบส18โครงหล่อตัวเต็มนะตัวขอบเหล็กหูยกเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้ 45,000 บาทมีแฟลชไดร์ซาวไหมนะครับผมประมาณนี้เลย เดี๋ยวก่อนไปทำฟังเพลงเดี๋ยวฟังไมค์ก่อนเปรียบเลยเสียบเพลงเลย ไมค์ติดไหมเนี่ย เดี๋ยวฟัง sound เลยเพลงนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้อาจจะ กลางแหลมมันอาจจะดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันใช้ โครงหล่อนะครับ network ตัวเดิมกันนะครับเช็คเช็ค เดี๋ยวเช็ดไมค์ให้นะครับเช็ค
เช็คเช็คทดสอบ เช็ค one ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5เช็ค เช็คเช็ค เช็คทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5
นะครับผมตัวนี้ก็เป็น พรีเมียมนะครับเบสตัวนี้ที่ขายไปดีๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ลูกค้าแบบ อยากกระเถิบงบขึ้นไปให้มันไม่เยอะมากแล้วได้ 4x4 ก็จัดเป็นแบบนั้นแล้วกันนะผมก็ มีงบแบบไหนก็ลองติดต่อจุ๊บอินเตอร์เข้ามานะครับการันตีนะเราจัดไปเป็นร้อยๆชุดแล้วนะครับผมเป็นร้อยๆเซตแล้วนะครับทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็น mix cross ปลั๊กไฟไมลอยนะครับผมร้านจุ๊บอินเตอร์ไม่มีให้เสียแน่นอน นะครับผม power ดูแลหลังการขายตลอดชีพนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครอยากได้ สวยๆแรงๆ 45,000 2x2 ส่วนชุดนี้ ลูกค้าบอกอยากออกงานแต่งบ เห็นพี่รีวิว 7-8 หมื่นมันไม่ไหวผมก็เลยเอา 59,000 มาให้ชมนะครับผมก็จะจัดให้แบบนี้นะครับผมอยากได้แบบไหนติดต่อเข้ามาวันนี้ ลาเพียงเท่านี้กับ 2x2 กับ 4x4 ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม
เช็ค two ทดสอบ เช็ค one two
โอเคลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ